อ่าทีนี้เราก็จะมาถักด้านหลังกันนะคะ ตอนที่เย็บนะคะเราจะเริ่มเย็บ ตรง ตัว V ตัวสุดท้ายนะคะตรงกลางตัว V ตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็เย็บไปเลย สองข้างเหมือนกันนะคะเริ่มที่ตัว V ตัวสุดท้ายถ้าเห็นก็จะ เนี่ยค่ะนี่เห็นไหมคะมันเป็นตัว V ก็เริ่มจากตรงกลางนี่เลยแล้วก็เย็บเย็บไป นะคะเป็นแบบนี้ทีนี้เราก็นับมา นับมาหนึ่งสองสาม อ่า แล้วเราก็จะมาเริ่มทำตรง หลักที่สี่ นี่นะคะ ถักขึ้นไปสาม นี่นะคะ เราก็ถัก อันนี้จิ้มทั้งสองอันเลยนะคะ ถักพอหนึ่งคอ เออเดี๋ยวนะคะ ทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นตุ่มลืมนะคะเมื่อกี้ หนึ่งสองสามอันตรงนี้ เราต้องไปเกี่ยวไหมมาอย่างนี้นะคะ หนึ่งสองสามอ่าเห็นไหมคะตรงนี้มันก็จะไม่เป็นเหมือนเมื่อกี้ละ ก็ถักไป จน หนึ่งสองสาม จนให้มีระยะห่างระหว่างตรงนี้เอ่อสามช่องเหมือนกับอีกด้านหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามอ่ะ นี่นะคะก็จะได้มาแล้วนะคะ รอบแรก ทีนี้รอบที่สองแล้วก็ถักโซ่สอง อันนี้มันเป็นพอหนึ่ง อ๋อถักโซ่สอง อ่าโซ่สองนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม อันนี้จะถักพอเสร็จหนึ่งส่วนสองคอนะคะ เกี่ยวไหมได้สามพันหัวเข็มแล้วก็ปลดให้หมดเลย ปลดให้หมดเลย เราจะถักขึ้นไปสี่แถวนะคะ อ่านี่รอบสองได้แล้วนะคะ ทีนี้รอบสามก็เริ่มด้วยโซ่สองเหมือนเดิมนะคะพลิกกลับ อืม อ่านี่นะคะรอบที่สามอ่ามันจะตั้งแล้ว โอเคแล้วก็รอบสุดท้ายเหมือนเดิมนะโซ่สอง